วันนี้ปาลิดาได้นี่มา เรามาทำอาหารกัน ใบหม่อนนะนี่ ใบหม่อน ใบหม่อน ยอดตะปิดตะปีออกมาก็สิมีลูกเอาโลดโว้ยเนาะ ต้มเครื่องไว้ก่อน สุกได้ที่ระดับหนึ่งละ เดี๋ยวปาริดาจะกลับมันนะ อันนี้เป็นน้ำต้มปลาที่ปาริดาตักออกมา เดี๋ยวปาริดาจะบีบมะนาว เตรียมเอาไว้ราด ต้มปลาเราได้ที่แล้ว ใส่ใบหม่อนเลย ต้มปลา ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ใบหม่อน เต็มคาราเบลพะนาเนาะ ภาษาวัยรุ่นเขา กินกินให้เต็มที่เลย ปลาตัวหนึ่งอ่ะ ก็ราคาก็ประมาณก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งอ่ะ นกเขาก็จะมากินกับเราถ้างั้น เออ ตักเพื่อพี่เพื่อน้องอะค่ะ ปาริดามันได้กินมาหมดดอกในคราวเดียวนี่ <laughs> มาซดกับปาริดาเด้อ เดี๋ยวเราก็จะราดนี่ น้ำแกงเรานี่ กับมะนาว เพื่อความอร่อยยิ่งขึ้น Sorry, sorry. ข้าวไม่ต้องเยอะวันนี้ เราจะกินปลา ขณะที่รอให้มันหายร้อน เรามาดูกันชัดๆอีกที ซื้อปลามาต้มกินเด้อพี่น้อง ปลานี่ถูกกว่าหมูกว่าเนื้อเด้อ อร่อยดีมีประโยชน์มากมาย ดูอากาศพี่น้อง หน้าร้อนก็ยังไม่หนาว มาพี่น้อง กินข้าวกับปาลิดาเด้อ ต้มปลานิล ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ใบหม่อน ใส่มะนาว สุดยอด สุดยอดอาหารพื้นบ้าน ใครมักเผ็ดนี่ บ่เผ็ดปานใดดอกพริก เห็นหม่อนก็บ่อยากเด็ดพี่น้องเอ้ย ออกลูก <laughs> น้อยๆเต็มอยู่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ กลาง กลาง ก้างก็บ่ย้าน เราเป็นคนมีความสามารถโตมากับผักกับปลาเนาะ มีก้างก็กิน ถ้าแกะแล้วเนี่ย มันงาม มันงาม มันอร่อย มันฟิน แต่เป็นเด็กน้อยๆแท้ๆนี่ พ่อแม่ก็แกะให้จ้า จำได้ จำได้ ทำต้มปลานี่ไม่ต้องใช้ฝีมือ เอาน้ำใส่หม้อพึบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม พริก รสดี น้ำมันหอย ต้ม ทิ้งไว้ให้มันออกรสชาติ แต่ปาริดาปรุงน้ำปลาไปเลยนะ ก็ชิมรสชาติดู มีหน่อไม้ดองก็ใส่ไปเลย ให้มันพอดีรสจัดๆไปนิดหนึ่งอ่ะ เพราะเราเอาปลาลงมันก็จะจืดลงนิดหนึ่งไง รสชาติได้ที่เอาปลา เรียงไปอย่าไปคนนะ อาจจะกดเบาๆหรือว่าตักน้ำขึ้นมาราด อย่างเงี้ย อย่าไปขยับมันมากเดี๋ยวเนื้อปลาจะพัง ไม่สวย <laughs> พอกะว่ามัน สุก เกือบ 100% แล้วก็เอามะเขือเทศลง แป๊บหนึ่งก็เอาใบ ผักที่เราจะใส่ลงได้เลย พอดีไปเจอใบหม่อนนะ ใส่ใบหม่อน บางคนอาจจะใส่ กะเพรา หรือไม่ผักกระแยงผักชีอะไรก็ว่าไป ว่ามาก่อน อยากกินต้มปลาอีก <laughs> ขนาดกินอยู่ได้เนี่ย ขนาดกินอยู่ ยังอยากอีก <laughs> บางคนก็อาจจะ ตัดคาวด้วย น้ำมะขามเปียกเนาะ แต่พอดีปาริดามีมะนาวอยู่ก็ใส่มะนาว ก็ตักน้ำแกงออกมา สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็บีบมะนาวไว้ราด แซ่บมากมายหลายหลวงพี่น้อง เดี๋ยวปาริดากินต่อนะ ลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม ไปทำต้มปลาทานกันนะคะ อ้าว เดี๋ยวคอยดู คลิปหน้าปาริดาทำอะไรนะ ขอบคุณที่สนับสนุนปาริดามาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนทานข้าวอร่อยนอนหลับ มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทุกๆท่านนะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.